กรรมอาจไม่ถูกบันทึกในดุลการชำระเงินนะคะหรือว่าใช้เงินบาทไปซื้อทองคำนะคะหรือว่าทองถูกส่งออกไปประเทศเพื่อนบ้านจึงเห็นการส่งออกทองที่มันพุ่งขึ้นนะคะแต่ถ้าหากว่าดูแค่สถิติเนี่ยจะเห็นว่าการส่งออกทองเพิ่มขึ้นแต่ว่าทางดร.พิพัฒน์อธิบายนะคะว่าแรงกดดันที่ทำให้บาทแข็งขึ้นนะคะตั้งแต่ต้นตอนที่1แล้วโดยที่ไม่ต้องถึงขั้นการซื้อทองคำนะคะเงินที่อธิบายไม่ได้เนี่ยเข้าออกไทยเพิ่มทุกปีอันนี้น่าสนใจนะคะทางดร.พิพัฒน์เนี่ยบอกว่าการที่ประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะรวมถึงไทยถูกมองว่าเป็นศูนย์กลางของสแกมเมอร์ทำให้การส่งออกทองคำไปยังประเทศเพื่อนบ้านนะคะที่โตขึ้นทุกปีอันนี้คือน่าสงสัยนะคะแล้วก็ที่น่าสังเกตก็คือในดุลชำระเงินของไทยมีธุรกรรมที่ไม่สามารถอธิบายได้นะคะขยายตัวสูงขึ้นเรื่อยๆเป็นสัญญาณว่ามีเงินไม่น้อยนะคะที่เข้าออกโดยที่ไม่แน่ใจว่ามาจากไหนนะคะเราว่าทางไกลเขาบอกทางออกที่ไกลกว่าการจำกัดการส่งออกทองคำนะคะซึ่งทางดร.อธิบายว่าปัญหาต้นเหตุจริงๆก็คือกลไกการกำกับที่ไม่เท่าเทียมกันระหว่างภาคธนาคารกับตลาดคริปโตนะคะมันก็จะมีผลแล้วก็เรื่องของการตรวจสอบตัวตนของลูกค้าการต่อต้านการฟอกเงินกฎการเดินทางที่เข้มงวดนะคะโอ้อันนี้บอกว่าน่าสนใจมากๆคืออ่านเจอเราก็เลยมาเล่าให้ฟังต่อนะคะเพราะว่าทางดร.นี่ให้เป็นเรื่องของแนวความคิดเห็นซึ่งก็น่าสนใจทีเดียว <laughs> ก็ต้องไปนั่งอ่านคนนึกถึงสมัยเรียนเรื่องของต่างๆบอกโหคืนตำราอาจารย์ไปเยอะมากเลยนะในส่วนของตัวเองนี่ต้องฟื้นความรู้เรื่องนี้กันหนักมากจริงๆแต่ก็เป็นเรื่องที่บอกว่าตอนนี้ต้องให้ความสำคัญเลยนะในส่วนของค่าเงินบาทของเราที่แข็งค่าขึ้นผลกระทบที่จะเกิดขึ้นหรือว่าในเรื่องของราคาทองหรือว่าอะไรต่างๆนะคะในส่วนของบ้านเรานะคะก็ติดตามกัน ส่วนในช่วงนี้ค่ะก็มาเพิ่มเติมกันนะคะในเรื่องของการจราจรมีแจ้งมาบอกว่าใช้ถนนนิคมมักกะสันนะคะช่วงของใต้ทางด่วนนะคะมุ่งหน้าออกมาทางด้านของถนนราชปรารภติดขัดจุดนี้นานเลยคือไม่ได้บอกชื่อบอกว่าจะพาคุณพ่อไปโรงพยาบาลพญาไท1แต่ว่าติดที่จะเลี้ยวขวาเข้าถนนราชปรารภนานมากคุณพ่อน้ำตาลตกค่ะนะคะแล้วบอกว่าคือติดนิ่งนานทีเดียวอยากให้เจ้าหน้าที่มาช่วยดูแลเดี๋ยวยังไงจะประสานทางด้านของเจ้าหน้าที่ให้นะคะแต่จุดนี้นี่จริงๆนะ เข้าใจเพราะว่าติดหนักมากแล้วเพื่อนๆทุกคนก็จะแนะนำเลยว่าให้ตรงเข้าอนุสาวรีย์ชัยมาใช้ถนนทางด้านของพญาไทเนี่ยจะมาได้เร็วกว่าดีกว่าแต่ของถ้าดูจากเคสนี้นี่ไม่ทันละนะคะเพราะว่าคือเข้ามาทางด้านของถนนราชปรารภแล้วใช่ไหมคะแล้วบอกคุณพ่อน้ำตาลตกนะคะก็ ตอนนี้เดี๋ยวตอนนี้ทางเรากำลังประสานทางด้านของเจ้าหน้าที่ให้อยู่นะคะกรณีนี้ค่ะก็เดี๋ยวยังไงไม่ได้บอกหมายเลขทะเบียนรถหรืออะไรยังไงมาเผื่อว่าเพื่อนๆที่ใช้เส้นทางกันจะได้ช่วยขยับช่วยเปิดทางหรือว่าอะไรต่างๆให้ได้นะคะอันนี้เป็น อัปเดตล่าสุดหรือว่ายังไงคุณผู้ฟังคนที่แจ้งเคสนี้มานะคะเพิ่มเติมเข้ามาหน่อยนะคะในเรื่องของหมายเลขทะเบียนรถหรือว่าตอนนี้จุดที่อยู่อัปเดตล่าสุดกันหน่อยว่าอยู่ตรงไหนนะคะเดี๋ยวเพื่อนๆที่ใช้ทางเผื่อว่าติดตามฟังจสร้อยอยู่จะได้ช่วยพยายามเบี่ยงเปิดทางให้เพราะว่ามันเป็นถนนที่รถติดมากๆจริงๆ
เหตุการณ์ที่เด็กหลงทางในตอนนั้นคือพ่อ ตาของหลานๆครอบครัวกำลังตามหา และชายแต่งตัวมอมแมมที่เห็นอาจเป็นคนพลัดหลงและขอความช่วยเหลือจากคน ไม่ว่าใครก็สามารถช่วยคนเหล่านี้กลับบ้านได้ หากพบเห็นคนพลัดหลงที่มีสัญลักษณ์ Pocket Me Not เพียงสแกน QR Code บนสัญลักษณ์และติดต่อมาที่จสร้อยเรา การพาพวกเขากลับสู่ครอบครัวอย่างปลอดภัย ลงทะเบียนเพื่อขอรับสัญลักษณ์ Forget Me Not ให้แก่คนที่มีความเสี่ยงพลัดหลงได้ที่จสร้อยสอบถามเพิ่มเติมโทร 1137 หรือดอกจัน 1808 ตลอด 24 ชั่วโมง
Road Safety Life Safety ถนนปลอดภัย ชีวิตปลอดภัย
มากกว่าปลอดภัย คือพร้อมเต็มใจช่วยเหลือ
SOS จสร้อยสวัสดีค่ะ
เป็นเรื่องของอุบัติเหตุเดี๋ยวขอไปคุยกับทางคุณเกียรติศักดิ์นะครับ
ครับเป็นถนนเทพรัตน์บางนาตราดขับขี่มาในช่องทางด่วนนะครับอาจจะเสียหลักแล้วไปชนกับตอม่อนะครับ
ครับ ช่วยเล่าเหตุการณ์ตอนนั้นให้ฟังหน่อยครับ
อยู่ดีๆเขาก็เดินเข้ามาค่ะไม่พูดกับใครถามเขาก็ไม่ตอบก็เลยโทรแจ้งไปอะค่ะ
อืม
อยู่ๆก็ แขนขาขยับไม่ได้ครับ
อ้อๆๆๆ
คิดได้ที่ในเครื่องมี JS 100เนี่ยผมก็เลยลองกดดูก็คือแบบไวมาก
ต้องการความช่วยเหลือกด SOS หรือโทร 1137 ด้วยใจเพื่อสังคม 34 ปีจสร้อย ความปลอดภัย พร้อมเต็มใจช่วยเหลือ
มีรายงานด่วนเข้ามาค่ะว่า ภาวะโลกร้อนสิ้นสุดลงแล้วค่ะ และนี่คือข่าวดีประจำปี 2050 ค่ะ
เรื่องดีๆ คงไม่มีวันเกิดขึ้นได้ ถ้าเราไม่ช่วยกันทำตั้งแต่วันนี้ ปตทจึงสร้างธุรกิจให้เติบโตไปพร้อมกับการลดคาร์บอน เพิ่มทางเลือกใหม่ๆ ให้เราได้ใช้พลังงานสะอาด ดักจับและกักเก็บคาร์บอน ให้เหลือแค่อากาศดีๆ เพื่อเราทุกคน ปตทแข็งแรงร่วมกับสังคมไทย และเติบโตในระดับโลกอย่างยั่งยืน
คุณจะทำไงครับ เวลาเหตุฉุกเฉิน แต่แล้วบังเอิญบังเอิญไม่รู้จะโทรหาใคร ฮัลโหลฮัลโหลเอ้าโทรไม่ติดเบอร์นี้ก็จำผิดหงุดหงิดกันไปใหญ่แล้วเป็นเหมือนกันไหมครับพอโทรให้คนมาช่วย แต่ก็ได้งงงวย ไม่รู้ที่นี่คือที่ใดอะ
ไม่รู้ที่ไหนอะค่ะ เข้าซอยมาลึกๆก็เปลี่ยวมากเลยค่ะ
มาวันนี้เรามีแอปพลิเคชันที่รู้ว่าคุณอยู่ไหน SOS เมื่อไหร่จะเข้าไปช่วยทันที จะดูแผนที่ฟังข่าวหรือรถติดแอปที่ No Limit ชีวิตสบาย
โหลด JS 100 แอปพลิเคชันก็เหมือนพกจสร้อยติดตัว พร้อมฟังก์ชัน SOS เพียงกดโทร เราจะทราบตำแหน่งและประสานงานช่วยเหลือทันที โหลดเลยทั้ง iOS และ Android
ถ้าจะบอกรักสาว ก็ตอนเขาชาร์จรถนี่แหละ คือผมจะบอกว่า
ชาร์จเสร็จพอดีเลยไปก่อนนะ
ก็สถานีชาร์จ Elex by EGAT เขาชาร์จไว เอาใหม่ คือผมชอบ
อุ๊ยชาร์จเสร็จแล้วอะไปก่อนนะ
ไม่ทันอยู่ดี ก็ไม่ได้จองมาก่อนไง รักที่ว่าไวยังไม่ไวเท่าที่ชาร์จ สถานีชาร์จ Elex by EGAT ชาร์จไว จองง่าย ผ่านแอป Elexa คราวหน้าต้องไวหน่อยนะครับ
เนี่ย พอจะใช้ทางด่วนก็เจอรถติดหน้าด่าน เสียดายลืมเอา M Pass มา เลยต้องมาต่อคิวเข้าช่องปกติแบบเนี้ย ต้อง Easy Pass ต่างหาก M Pass ก็ได้เหมือนกัน เพราะกรมทางหลวงร่วมกับการทางพิเศษแห่งประเทศไทย เชื่อมโยงข้อมูลทั้งสองบัตรไว้ด้วยกัน แค่มี M Pass ใบเดียวก็สบายสบาย ผ่านคิวทั้งมอเตอร์เวย์และทางพิเศษ สอบถามข้อมูลโทร สายด่วนกรมทางหลวง 1586 กด 9 ตลอด 24 ชั่วโมง
วันนี้มีข่าวดีสุดปังมาบอกทุกคนเลยนะครับน้องๆ
Yes, we do, and it's something truly exciting for all you creative minds out there.
โป๊ยเซียนเขาฉลองครบ 88 ปี ก็เลยชวนพวกเราทุกคนไม่ว่าจะเป็นน้องๆ นักเรียน นักศึกษา และประชาชนทั่วไป
To join their amazing 88 years Boisian 8 Directions, 8 Languages, The Wonder of Travel project. Sounds like an adventure, right?
ใช่แล้วครับ แค่ส่งคลิปวิดีโอสั้นๆ ใน 8 ภาษา ไม่ว่าจะเป็นไทย จีน ญี่ปุ่น เกาหลี อังกฤษ เยอรมัน ฝรั่งเศส และสเปน ประชาสัมพันธ์ท่องเที่ยวไทย และเคล็ดลับการเดินทางอย่างปลอดภัย
And you could win big. We're talking a total of 200,000 baht in prizes, plus cool Poison souvenirs. So much to gain.
โอ้โห 200,000 บาท รางวัลใหญ่ขนาดนี้ห้ามพลาดนะ ส่งผลงานได้ตั้งแต่วันนี้จนถึง 25 กันยายน 2568 ที่เว็บไซต์ www.js100.com เท่านั้น
What are you waiting for? Let your creativity shine and be part of this incredible journey with Poisian. Find all the details and submit your work at website www.js100.com.
88 ปีโป๊ยเซียน 8 ทิศ 8 ภาษา มหัศจรรย์แห่งการเดินทาง ดมโป๊ยเซียน สดชื่น ปลอดภัย สนับสนุนโดยยาดมตราโป๊ยเซียน ใช้ดมใช้ทาในหลอดเดียวกัน สสส สอจร และจสร้อย
พี่จอดรถไม่ถึง5 นาทีอะค่ะที่ออกมารถพี่ก็หายไปแล้วอะค่ะ พี่ก็ชี้หน้าเขาแล้วก็บอกให้เขาจอดรถเขาก็เร่งเครื่องเลยค่ะทีนี้เพื่อนบ้านที่ก็ตามออกไปเนี่ยเขาเห็นพอดีเขาก็กดผู้ร้ายให้อยู่ในรถอะค่ะ
ครับ
พออยู่ในรถเสร็จปุ๊บเขาก็ไปตามตำรวจมาค่ะ
เหตุด่วนเหตุร้ายไม่คาดฝัน เมื่อคุณไม่รู้จะพึ่งใคร เราพร้อมที่จะเป็นที่พึ่งให้คุณ
ก็คือเหมือนจะชนทั้งแม่บ้านก็ชนพิธีกรเราก็เลยตะโกนโวยวายเสียงดังคือเขาก็นึกไม่ออกว่าเขาจะโทรที่ไหนพอดีที่มีแอปจสร้อยอยู่พี่ก็เลยลองกด SOS จสร้อยดูเนี้ยค่ะ
ให้ทางสายตรวจเนี่ยช่วยไปดูอีกแปลงหนึ่งนานไหมครับ
แป๊บเดียวค่ะคิดว่าประมาณ15 นาทีไม่น่าจะเกินนะคะ
และคือเหตุผลว่าทำไมเราถึงต้องมีแอป JS 100 ติดตัวไว้ โหลดได้แล้ววันนี้ทั้ง iOS และ Android
ใน ช่วงนี้นะคะ 10:44 น.ค่ะ ก็ในเรื่องของการทำงานของทางด้านของเจ้าหน้าที่บอกว่าเมื่อวานนะคะ เมื่อวานวันที่ 16 ใช่ไหม มีเรื่องของตำรวจทางหลวงนะคะ ซึ่งก็ คือเป็นตำรวจสอบสวนกลางอภัยนะคะ ซึ่งเขาก็มีการจับกุมนะคะ ในส่วนของคนซึ่งขับรถกระบะแล้วขาดต่อภาษี แล้วยังมีการใช้ปากกาไปแก้ปีพ.ศ.นะคะเดี๋ยวอาจจะได้มีความคืบหน้ากัน จับกุมได้ตรงช่วงของถนนสายเอเชียนะคะ ในพื้นที่ของจังหวัดชุมพร นะคะ คือประเด็นเนี่ยบอกว่าทางเจ้าหน้าที่เนี่ยจะมา บอกเตือนกันเลยในเรื่องของการที่มีการแก้ไขทะเบียนรถด้วยตัวเอง นะคะ เห็นบอกว่ามีการแก้ไขทะเบียนรถด้วยตัวเองด้วยนะคะ แต่ว่าทางเจ้าหน้าที่นี่เขาก็สามารถที่จะแบบตรวจสอบแล้วก็จับกุมได้ นะคะ พูดถึงในช่วงนี้เนี่ยนะคะ ในส่วนของทางตำรวจสอบสวนกลางเองนี่เขาก็มีในเรื่องของ การมาตรการเข้มในหลายๆมาตรการนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการติด ตามกระบวนการนะคะหรือว่าในเรื่องของพวกนายทุนการส่งออกพวกรถผิดกฎหมายข้ามแดนนะคะซึ่งก็เป็นปฏิบัติการและปรากฏว่ามีอดีตทางด้านของเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยนะคะรวมอยู่ด้วยนะคะรวมอยู่ด้วยแล้วก็มีการส่งออกรถที่ผิดกฎหมายนะคะแล้วก็ยังมีนะในส่วนของพวกขบวนการในการสร้างเพจปลอมนะคะแล้วก็หลอกลงทุนตุ๋นเหยื่อแล้วมีการเตือนอันนี้เดี๋ยวน่าสนใจเดี๋ยวจะมาบอกให้ในส่วนของการเตือนแล้วก็มีเรื่องของการระดมจับรถเถื่อนป้ายทะเบียนปลอมที่มาจากแหล่งตลาดมืดนะคะพร้อมทั้งส่งรถคืนให้กับเจ้าของที่แท้จริงหรือว่าอะไรต่างๆด้วยเรียกว่ามีการระดมกำลังกันเลยนะคะในการติดตามแล้วก็ในการขยายผลแล้วก็สืบหานะคะในส่วนของคนที่อยู่ในกระบวนการนี้นะคะ แล้วก็ในช่วงนี้เดี๋ยวเราจะไปที่สายของ ทางด้านของเจ้าหน้าที่นะคะอันนี้เป็นสารวัตรสอบสวนใช่ไหมคะตำรวจทางหลวง4กองกำกับการ2กองบังคับการตำรวจทางหลวงนะคะพันตำรวจโทกล้า sombat พิบูลสวัสดีค่ะสารวัตรคะ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านครับ
ค่ะ เห็นบอกว่ามีการจับกุมคนใช้ทะเบียนปลอมหรือว่ายังไงนะคะสารวัตร
ครับ ก็อย่างของเคสนี้ครับ เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานครับก็ขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวงชุมพรนะครับ
ค่ะ
ตั้งด่านกวดขันวินัยจราจรอยู่ในอำเภอสวีจังหวัดชุมพรเนี่ยก็มีรถกระบะสีขาวยี่ห้อนิสสันเนี่ยก็เข้ามานะครับ
ค่ะ
จากการตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ยก็ พบว่ารถคันนี้ภาษีขาดนะครับ แต่พอไปดูที่กระจกหน้ารถเนี่ยก็พบว่าแผ่นป้ายภาษีเนี่ย มีการพูดง่ายๆมีการปรับเปลี่ยนตัวเลข
ค่ะ
คือรถคันนี้ภาษีขาดตั้งแต่ปี 2567 แต่มีการแก้ไขตัวเลขจากเลข
ค่ะ
7 เนี่ยเป็นเลข 8 นะครับ
อื มค่ะ
ครับ ก็ ตรงนี้นะครับที่ตั้งใจจะออกมาประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบกันก็คือว่า คือบางทีเนี่ยอย่างเราคนทั่วไปเนี่ยอาจจะ รู้เท่าไม่ถึงการนะครับ
ค่ะ
คืออาจจะมองว่าการแก้ตัวเลขเพื่อหลบเลี่ยงการตรวจของเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจร เจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวงเพื่อจะได้ไม่โดนใบสั่งเนี่ยครับ
ค่ะ
แต่ หารู้ไหมว่าการกระทำดังกล่าวเนี่ยมันเข้าข่ายเป็นเรื่องของการปลอมเอกสารราชการ ซึ่ง
อืม เป็นเกราะป้องกันที่สำคัญที่สุดนะคะ ซึ่งเขาก็มีวิธีนะคะในการที่จะตรวจสอบแอปพลิเคชันเงินกู้ให้ปลอดภัย อย่างเช่นการตรวจสอบกับธนาคารแห่งประเทศไทยโดยตรงนะคะ เพราะมันจะมีเรื่องของแอปพลิเคชันเงินกู้ที่ถูกกฎหมายต้องได้รับอนุญาตจากทางแบงก์ชาตินะคะ ต้องได้รับอนุญาต ซึ่งเขาก็จะมีในส่วนของการที่เราจะเข้าไปเช็คได้ ตรวจสอบได้ที่เว็บไซต์ของทางแบงก์ชาตินะคะ แล้วก็อย่างหนึ่งก็คือให้สังเกตเงื่อนไขที่น่าสงสัย คือดอกเบี้ยเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดนะคะ สินเชื่อส่วนบุคคลเนี่ยต้องไม่เกิน 25% ต่อปีนะคะ แล้วก็มีการเรียกเก็บเงินก่อนอนุมัติ อย่างเช่นค่าธรรมเนียม ค่ามัดจำ หรือว่าค่าดำเนินการ นี่คือยังไม่ได้เงินนะ แต่ต้องจ่ายสารพัดค่าเลยนะคะ ซึ่งถ้าเป็นแอปพลิเคชันนะคะ ถูกกฎหมายเนี่ยจะไม่มีการเก็บเงินก่อนค่ะ แล้วก็ไม่มีข้อมูลติดต่อที่ชัดเจน ไม่มีที่อยู่ของบริษัท หรือว่าหมายเลขโทรศัพท์ที่ติดต่อได้จริงนะคะ และนี่เลยที่ต้องระวังการเข้าถึงข้อมูลส่วนตัวเกินจำเป็น อย่างเช่น รายชื่อผู้ติดต่อเพื่อใช้โทรประจาน รูปภาพและวิดีโอเพื่อใช้ตัดต่อข่มขู่ ตำแหน่งที่ตั้งเพื่อใช้คุกคามนะคะ เพราะฉะนั้นแอปที่ถูกกฎหมายเนี่ยเขาจะขอข้อมูลเฉพาะที่จำเป็นต่อการพิจารณาสินเชื่อเท่านั้น แต่นี่มันเป็นแอปพลิเคชันซึ่งผิดกฎหมายนะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยในส่วนของทางตำรวจสอบสวนกลางก็แนะนำก็บอกว่าการกู้เงินผ่านแอปไม่ใช่เรื่องผิด แต่ถ้าพลาดไปใช้แอปผิดกฎหมาย คุณเนี่ยอาจจะต้องผ่อนจ่ายด้วยข้อมูลส่วนตัวมากกว่าเงินกู้จริงๆ ดังนั้นเนี่ยนะคะ จึงจะต้องมีการตรวจสอบข้อมูลกับแบงก์ชาติ แล้วก็สังเกตเงื่อนไขที่ผิดปกติที่สำคัญอย่าอนุญาตให้เข้าถึงข้อมูลส่วนตัวที่ไม่จำเป็นค่ะ คุณต้อจอมทองสวัสดีค่ะ
จอดไลน์แมนทำไมเนี่ย
สวัสดีครับคุณปุญญนุชครับ
ค่ะ ใช้เพชรเกษมนะคะ
ครับสวัสดีเพื่อนสมาชิกฮะคุณปุญญนุชผมใช้ ผมมาจากวงแหวนตะวันตกนะครับกาญจนาภิเษก แล้วก็เลี้ยวเข้าเพชรเกษมนะครับ
ค่ะ
จะมุ่งหน้ามาทางสาย2สาย3นะครับ
ค่ะ
ก็ ติดตั้งแต่ยังไม่ได้เลี้ยวเข้าเพชรเกษมเลยฮะ
อืมติดตั้งแต่ยังไม่เลี้ยวเข้าเพชรเกษมเหรอคะ
ใช่ฮะ คือสาเหตุเดียวเลยครับคุณยนุช
ค่ะ
ตรงแยกไฟแดงสายสองอะครับ
ค่ะ
ตรงเนี้ยเขาจะมีเลี้ยวขวาสองเลนนะ
ค่ะ
แล้วก็ตรงสามเลนนะครับ แต่ว่ารถที่จะเลี้ยวขวาครับเขาปล่อยน้อยครับเขียวน้อยกว่าคุณยนุช
สัญญาณไฟใช่ไหม
ใช่ตรงนี้เป็นประจำเลยแล้วก็ทำให้บางคนเนี่ยก็
ค่ะ ค่ะ
มาเบียดเอาข้างหน้า
ค่ะ
ที่จะเลี้ยวขวาครับเนื่องจากแถวมันยาว
ค่ะ
มาเบียดเอาข้างหน้าแล้วก็มาคาอยู่ทำให้รถที่จะไปตรงนะครับ ตรงไปทางสายสามก็ติดพันไปด้วย <laughs> เพราะว่าซ้ายสุดเนี่ยมันก็จะมีป้ายรถเมล์อะไรอยู่
อืม ค่ะ ค่ะ อ๋อ
มันจะมีรถเมล์จอดด้วยมันก็เลยทำให้ค่อนข้างที่พันตัวอยู่ตรงเนี้ยครับ
อืมอันนี้คือคุณต้อมจำทองผ่านมาแล้วก็เลยเห็นแล้วล่ะว่าสาเหตุมาจากตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับจริงๆมันเป็นประจำเลยครับคุณปุญญนุชตรงเนี้ยตอนเขาปล่อยเขียวอะเลี้ยวขวาเข้าสายสองอะน้อยครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
มันทำให้รถมันพันกันไปถึงแบบไฟแดงตรงกาญจนาเลยอะครับ
แล้วจะทำยังไงดีอัตโนมัติดีไหม
ตรงเนี้ย จะเป็นประจำเลย
ใช้ AI ในการช่วยประเมินไหมหรือว่ายังไงดี
ไม่แน่ใจครับว่า น่าจะปล่อยให้
ค่ะ
เลี้ยวขวา
อื
เยอะๆหน่อยครับ
มเลี้ยวขวาเยอะๆค่ะ
เพราะว่าช่วงเนี้ย ช่วงนี้มันสายแล้วจะเที่ยงแล้วครับ
ค่ะ
ขาเข้าก็พอไปได้แล้วนะครับ
ค่ะ
ขาเข้าก็ไม่ได้ก็ติดตามสัญญาณไฟแค่นั้นเองนะครับ
อืมค่ะ
เนี่ยครับพอเลยผมเลยสายสองมาสายสามสายสี่ก็สบายๆเลยครับ
ค่ะ อันนี้สู้ไหวไหมกับแยกพระโขนง
โอ้อันนั้นเนี่ยต้องบอกเป็นตำนานครับ <laughs> แยกพระโขนง
<laughs>
แต่ว่าถ้าเป็นกลางวันน่ะช่วงบ่ายๆมันดีแล้วนะคุณปุญญนุช
อาถ้าคุณมาในช่วงที่เขาใช้
มันปล่อยเร็วนะ
AI อะคุณจะมาเร็วมากค่ะ
ใช่ เดี๋ยวนี้เร็วแล้วนะเพราะว่าบางทีอะผมอะจะเข้าออฟฟิศแล้วผมก็จะไปขึ้นด่าน
ค่ะ
ฉลองรัชตรงสะพานพระโขนงอะครับ
อืม
มันก็จะประหยัดไป50 บาทครับ
ค่ะ
ถ้าผมขึ้นจากตรงคลองเตยมาเลยอะมันก็ต้องเสียอีก50 บาท
อ๋อมันเป็นคนละข้ามอาคนละหยดอา
บางทีถ้าช่วงบ่าย ใช่ผมก็จะไปตรงนั้นนะครับประหยัดอีก50
ค่ะ ค่ะ อืม
ถ้าเป็นกลางวันบ่ายๆนะ
ค่ะ
ก็ดีแล้วนะตรงนั้นนะครับแต่ว่าไม่แน่ใจว่าเวลาอื่นเป็นยังไงนะครับ
<chuckles> ดิฉันเคยไปเวลาที่เขาตั้งเป็นอัตโนมัติอะโดยให้เอไอเขาประมวลประเมินว่าฝั่งไหนไปไหนอะยังไงดิฉันไปเร็วมากเลย
ครับ ใช่ใช่
แต่ต้องเป็นช่วงเวลานะแต่ถ้าไปเจอประเภทที่แบบไม่ใช่ AI เนี่ยโอ้โฮ พระรามสี่นี่
ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะครับ
ค่ะ
บางทีอะพอเลยกล้วยน้ำไทยแยกกล้วยน้ำไทยไปนะครับ
อืม
ครึ่งชั่วโมงยังไม่ได้เลี้ยวเลย
อาใช่ต้องเลตแล้วก็ต้องเข้าซอยซอยลัดค่ะซอยลัดเราจะมีซอยลัด
ใช่ใช่ครับผมแต่ได้ยินแบบพี่เขาฝากที่มีซอยทางลัดเข้าไปอยู่
ค่ะ อืม ใช่ๆๆมีซอยทางลัดอยู่อ๋อยังตรงนั้นนี่ยังสู้กับตรงนี้ไม่ไหวใช่ไหม
อ่าถ้าบางครั้ง
<chuckles>
ใช่ใช่ครับตรงนั้นที่ว่าเรียกว่านานกว่าเยอะครับ
อืมอาเดี๋ยวต้องถามแล้วมันมีตรงแยกไหนอีกไหมที่จะมาสู้กัน เดี๋ยวของคุณต้อมจอมทองเดี๋ยวประสานทางด้านของเจ้าหน้าที่ให้ค่ะนะคะ
ได้ครับทุกคนปล่อยเลี้ยวขวาเข้าสายสองให้เยอะๆหน่อยครับ
ค่ะค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
เออมีแยกไหนจะมาสู้กันไหมกับตรงช่วงของแยกพระโขนงจากพระรามสี่นะฝั่งพระรามสี่เท่านั้นนะเพราะว่าฝั่งสุขุมวิทเขาปล่อยเร็วเดี๋ยวเราไปที่คุณหมอแท้จริงสิริพานิชเลขาธิการมูลนิธิเมาไม่ขับคุณหมอคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณพินิจครับสวัสดีท่านผู้ฟังชาวไทยทุกท่านเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เมื่อวานนี้ก็16 กันยาก็ไปแล้วนะ
ค่ะ
คุณพินิจ
อืม
ถึง
เดือนเก้า
29 ชีวิตนะครับ
อืม
เสียกันท้องถนนทั่วประเทศ
ค่ะ
ทำให้แค่16 วันของเดือนกันยา เราสูญเสียคนในประเทศบนท้องถนนไปถึง569 ชีวิต
ค่ะ
569 ชีวิต
ค่ะ
ตรงนี้ทำให้มองเห็นว่าเดือนนี้น่าจะ ไม่ต่ำกว่าพันนะ
อ๋อค่ะ
เราทำดีมาได้4 เดือนติดๆกันที่ต่ำกว่าพันนะครับ โดยเฉพาะเดือนที่แล้วที่880 ชีวิต
ก็จะน้อยกว่าในช่วงเวลาเดียวกันเมื่อเปรียบเทียบกันกับปีที่แล้ว
ถูกต้องนะครับเดือนนี้
ค่ะ
มาเยอะ
ค่ะ
มาแรง
ค่ะ
แค่16 วันก็569ไป
อืมค่ะ